ช่อนร่องสวนเต็มปาก ไปสวย
Okay, you fucking with the facts.
ไปเกือบโลครับผม
So are you ready for the best? Said, are you ready for the best? Let's go.
จะสองแน่ๆ
Yeah, I said I got this, I'm in it. I'm hella filthy, so I got this, I'm winning. I'm not a quitter, so I'm not fucking quitting. Just try to stop me and you'll drop dead missing.
สวัสดีนะตกปลาทุกท่านครับคลิปนี้เจอโปรกับผมอีกหนึ่งคลิปกับอ๊อดเพชรบุรีครับผมเดี๋ยววันนี้พามาตกปลาช่อนร่องสวนมะพร้าวครับผมมีน้า แถวนี้พาเข้าหมายนะครับ มันไม่ได้ใช้เป็นกบยางเบบี้ก็อตตัวนี้นะครับ 3.2 เซน ราคา 75 บาทตัวนี้น้ำหนักจะอยู่ที่ 7 กรัมครับใบหลิวเป็นใบหลิว2ใบครับ ชุดที่จะใช้ตีในร่องสวนวันนี้เป็นคันแอร์เกียร์ ไทเทเนียม XT ครับผมตัวนี้ weight อยู่ที่ 87 ความยาวที่ 6.8 แล้วก็รอกแอร์เกียร์สไปรัลครับผมตัวนี้รอบ 7 จากบริษัท BPO ครับผมเดี๋ยววันนี้ไปติดตามกันว่าจะมีผลงานหรือเปล่ากับปลาช่อนร่องสวนมะพร้าวอัมพวา มันมีตัวนะ กัดน้ำตื้นๆปลาช่อนมันแพลวครับผมสมุทรสงคราม กัดเบบี้ก็อต สีดำตัวนี้ไซส์ไม่โตครับผมน้ำมันตื้นนะครับ มันต้องตีเลาะๆหาตามน้ำแอ่งน้ำตื้นๆเต็มปากเลยงัดนี่เลย คันแอร์เกียร์ไทเทเนียม XT ครับผมแล้วลอกแอร์เกียร์สไปรัล โอเคผมฝากด้วยเบบี้ก็อต 3.2 อุ้ย กัดนี่คือต้องเช็คหน่อยเลยครับเพราะว่าน้ำมันตื้น การขนาดกัดผมยังคิดว่ากัดไม่โดนเลย ไม่ใช่เพราะตัวเล็กนะครับเพราะว่าน้ำมันตื้นมากน้ำตื้นมากเนี่ยดูน้ำเนี่ยน้ำอย่างตื้นอ่ะ นี่เบบี้ก็อตสีม่วง ปลาช่อนร่องสวนมะพร้าวอัมพวาครับผมแล้วก็คันไอเกียไทเนียมเอ็กทีครับผม รอกไอเกียสไปรัลโอเคครับผมฝากด้วยเบบี้ก็อต75 บาทนะครับขนาด 3.2 เซน เต็มปาก สักตัวเว้ย นี่ล่องละตัวสองตัวนะ น่าสนุกหน่อย ช่อนล่องสวนมะพร้าวอัมพวาครับผม นี่กัดปั๊บแล้วมันกระชากไปเลยนะนี่ตัวแค่นี้ยังกัดโดนครับ เบบี้คอตสีเขียวตองครับผมนี่วัดเลย คันไอเกียไทเนียมเอ็กทีลอกไอเกียสไปรอกเกียร์ผมฝากไว้ด้วยกบยางเบบี้คอต โอ้ยออกก่อนออกมานี่ก่อนออกมานี่ก่อนออกมานี่ก่อนหมดเยอะ โอ้ย กัดทั้งหมดแต่ทั้งปลาโอ้ย เต็มปาก เต็มปากครับผมกัดแน่นๆเลย ปลาช่อนร่องสวนอัมพวาครับผมนี่กัดเบบี้ก็อตสีเขียวตองครับใส่สวยๆเลยครึ่งโลได้ตัวนี้ นี่ งัดเน้นๆงัดเลยครับ คันแอร์เกียร์ไทเทเนียม XT เวท87โอ้ย กัด แล้วก็ลอกแอร์เกียร์สไปรัลครับผมหูกัดดีจัดอ่ะโอ้ยกัดแก้ว โอเคฝากไว้ด้วย โอ้โห กัดโหดๆต้องเจอคนให้โหดฝ่า เบบี้ก็อตสีน้ำเงินครับวันนี้ตั้งใจจะใช้ทุกสีเลย สีน้ำเงิน เต็มปากทุกตัวครับผมนี่ใส่เครื่องสวยๆ4 ขีดได้ เต็มปากวัดเลยคัน แอร์เกียร์ไทเทเนียม XT ครับผมแล้วก็ลอกแอร์เกียร์สไปรัลฝากด้วยครับผมกบยางเบบี้ก็อต 3.2 เซน7 กรัม75 บาทโอเค อุ้ยเกือบโล ช้อนลงสวน เดินตี ตามร่องๆครับผม กัดยากๆหน่อยใครว่าร่องสวนตกง่ายไม่ง่ายนะครับกัดยากยากมากเลยเดินมาเนาะดูจาก ลักษณะไล่ก็น่าจะรู้แล้วเดินมาเป็น10ร่องเนี่ยเพิ่งมาได้ตัวใหญ่ เบบี้ก็อตสีม่วงครับผม ช้อนร่องสวนเต็มปากเลย ใส่สวยครับ ใส่เกือบโลครับผมนี่วัดแน่นๆเลย คันแอร์เกียร์ไทเทเนียม XT ครับผมตัวนี้ weight อยู่ที่87นะครับผมความยาวที่6ฟุต8 6ฟุต8ก็ยังตีได้นะครับตามหมายร่องสวนไปเนี่ย แล้วก็ขัดลอกแอร์เกียร์สไปรัลครับผมนี่ สีเขียวพร้อมแขนแต่งจาก PPO โอเคครับผมฝากด้วยกบยางเบบี้ก็อต 3.2 นี่ ไซส์สวยๆเลย โอ้โหเหยื่อตกปั๊บพุ่งมากัดเลย เบบี้ก็อตสีน้ำเงินครับผม เต็มปากเลยช่อนร่องสวนโอเคครับผมเอาด้วยกบยางเบบี้ก็อต กัดกระชากครับผมตัวไม่ใหญ่ครับผมปลาช่อนร่องสวน ส่วนในที่ว่าไปมา ครั้งแรกไปก่อนหน้าจะออกมาสวนเนี่ยตัวสวยฟ้าเนี่ยเบบี้ก็อตสีน้ำเงินโอเคครับผมแต้มที่2ของฝั่งนี้ <laughs> โอเค
เดี๋ยวมิ้นกำลังมาแล้วใกล้ถึงแล้ว พี่โทรมา เจมินก็แผนกเสิร์ฟกาแฟครับ <laughs> เสิร์ฟกาแฟ ที่อื่นไม่อร่อยไง
อุ้ยตาม
ใช่
อุ้ย กัดไม่ต้องส่งเลย
กัดต่อหน้าต่อตา
ตัวนี้กัดตัวหน้าตัวตากัดโหดจัดเพราะไม้ส่งผมเห็นมันตามมาแล้วกัดดุจัดเลย
ไซส์ใหญ่ด้วย
เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยว โอ้กัดโหดๆครับผม เบบี้ก็อตสี เขียวตองนะผมตัวนี้ไม่อ้วนมากนะผมถ้าอ้วนนี่มีโล2แน่ๆ แต่ตัวนี้น่าจะ9 ขีดถึงโลนะครับเบบี้ก็อตสี เขียวตอง ช่อนร่องสวนมะพร้าวอัมพวาผม นี่วัดโหดๆเลยกัดวันนี้กัดเน้นๆนะครับวัดมาด้วยคันแอร์เกียร์ไทเทเนียม XT ครับตัวนี้ความยาวที่ 6.8 นะครับ weight อยู่ที่ 87 นะครับแล้วก็รอบแอร์เกียร์สไปรัลครับผม รอบ 7 ตีเน้นตีไกล โอเคฝากด้วยครับผม เบบี้ก็อต